มีสีอ่อนสีเข้ม
อ๋ออันนี้แหละอมมันอมน้ำใช่ไหม
ใช่
ไอ้สีชมพูเนี่ย
ต้นปลายจะอ่อนต้นล่างจะเข้ม เอาข้อออกมาเนาะ ข้อไม้หมดเลย เจอเห็นรูไหมรูออก
นี่เรางัดฐานมันก่อนนะฐานมันตันหรือเปล่า แต่ดูแล้วซีลอะไรมันก็เสื่อมสภาพแล้วเพราะสีมันชมพูออกมาแล้ว มันอมน้ำตัวมันบวม มันไม่มีรูที่จะปล่อยออกซิเจนเข้าไป
นี่ไงแค่นี้เอง
แล้วเป่าดู
ฟิลเตอร์ข้างล่าง
นี่ข้างล่างฐานมัน
ถอดแยกออกมาดู
นี่ อัด ดูให้ฟิลเตอร์มัน แน่นหรือเปล่า
มันรูนิดเดียว
ลมมันไม่ค่อยออกมา
แยก
ส่วนนี้เป็นถังซีโอไลท์นะครับ ที่ทางสมาคมซื้อมาเดี๋ยวเราจะเอาซีโอไลท์นี้ใส่เข้าไปในแท้งที่เราถอดมาเมื่อกี้นี้ ของเครื่องตัวเล็กนี้ นี่แกะ ตัวน็อตที่ถอด
ไฟไม่ อ๋อนี่มันเปิดดูแล้วนี่ มันก็ไม่มีอะไร
ที่มีลางสังหรณ์ว่าไอตัว ช่องทางลมเข้าอะครับมันรูเล็ก ดูว่ามีลมออกมาหรือเปล่า
เขาพ่วง เดี๋ยวซื้อ
เปิดสวิตช์ ออกไหม
ออกไหม
ลมออกแล้ว มีเสียงแรงใช้ได้
แรงอยู่แรงอยู่
เมื่อกี้มีป่ะ ไม่ได้สังเกตเพราะเราไม่ได้ถอดมาละ
ไม่ได้เก็บเราไม่ได้ถอดมา ทีนี้ก็เหลือเล่นกระบอกเล่นสารอย่างเดียว
โอเคอันนี้คือไม่ โอเคไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ลมออกมาแล้วใส่สารซีโอไลท์
อ่ะเดี๋ยวทิ้งของ
ครับอันนี้เราไล่ ข้อต่างๆข้อต่อต่างๆเรียบร้อยแล้ว ประกอบแทงเข้าไปแล้วก็ใส่สารซีโอไลท์ เอาแล้วอันนี้สารซิโอไลท์ที่ทางสมาคมซื้อมา หนึ่งถัง ครับ
ขอบคุณที่ก่อน ขอบคุณ ส่วนหนึ่ง ประมาณรอยขอบเก่ามากมันมีรอยขอบเดิมไหม
เดี๋ยวเราก็ตักสารซิโอไลท์นะครับขึ้นมา ใส่แท้งไว้ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดบ้านเรามีสารนี้แล้วก็เอามาไม่ต้องซื้อตัวถังแท้งใหม่แท้งนี้เป็น 7-8 พันนะ สารซิโอไลท์นี่ก็เป็นสารที่
ที่ใส่ ข้างใน
ของบริษัทจาโรน
สารซีโอไลท์ตัวที่มันแยก
นะครับ
ออกซิเจนออก
จะเป็นเกรดเดียวกับของ UL ที่ใช้กับเครื่องออกซิเจน concentrator นี่เรากำลังทำที่คนอื่นยังไม่เคยทำมาก่อน ใน <laughs> ประเทศไทย
ได้แล้วไม่ว่าอย่างนั้นนะระวังของเก่า
เราเก็บให้เรียบร้อยนะครับไม่ให้ความชื้นเข้าไป ปิดถังด้วยเรียบร้อย เติมสารเรียบร้อยนะครับก็จะเคาะๆให้มัน แน่นโดยธรรมชาติมันแล้วก็ เอาแผ่นกรอง กดเข้าไป ก็สปริง นี่กดให้มัน กระชับลงไป ให้เสมอกัน
อ่ะ
ก็สปริงใส่
ลองสั่งลงก็ได้ ปิดฝา
ปิดฝา
ไปกดว่า
เดี๋ยวมาดูกันว่าออกซิเจนออกได้ มากกว่า 90 หรือเปล่า
มีสารสัก
นี่ก็ประกอบลงเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมด เดี๋ยวต่อเข้าระบบแล้วก็วัด outlet pressure ได้ไหมออกไหม แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนได้ไหม เรียบร้อย ทดสอบดู
ใส่ไปฝั่งไปล็อกวางไว้เสียบๆก่อน
test ดูก่อน
วัน
เสียบปลั๊กเรียบร้อย test ดู
ข้างสวิตช์ข้างเครื่องก่อน
กดสวิตช์
ปล่อย
ใช้แค่ 69 ชั่วโมงเองนะเนี่ย
ดีไหม
ปิดมันไว้ก่อนมาดูลมที่ออกจาก แทง
อ๋อไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ได้ไหม
มันไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรง
ไม่แรงมาก
ผมว่า ตัวฟิลเตอร์นี่แหละพี่
คราวนี้เราลองมาวัดกับเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับ จากเราเปลี่ยนซีลอะไรไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สันนิษฐานว่าน่าจะฟิลเตอร์มัน flow ไม่ดีมาก
ออกจาก outlet นี้ออกจากตัวถัง แล้วก็นี่วิ่ง มาชนหน้ามอเตอร์นี้
เออ
แล้วอันนี้ก็จ่ายออกคนไข้ เออไม่แน่ใจหลักการมันยังไง ไอ้ฝั่งนี้ก็มีถังพักอีก
แล้วตัวนี้ adjust ด้วย adjust regulator ด้วยอะไร หมายถึง adjust แรงลม
ไม่
เปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์ใช่อะไรใช้อะไรปรับ
อ๋อเปอร์เซ็นต์ control จากข้างหน้าเนี่ยพี่
ไหนโอเคนี่ก็คือตัว flow valve
อ่าเออวันไหน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะเปิดตามจังหวะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
เพราะอันนี้มันต่อโดยตรงไปออกนี่ใช่ไหมมัน adjust เปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมไอ
อ่า
adjust ลิตร per min ได้ใช่ไหม
ได้ได้
adjust ด้วยดิจิตอล
ใช่ใช่ใช่
ดิจิตอลใช่ไหมโอเคมันใช้ตัวนี้ช่วย
อ่าโอเคใช่น่าจะเป็นรีวาล์วออกรีลมออกรี
ครับ
pressure ออก
อ่า ครับ
อ่าอ่าใช่ใช่
เนาะไอ้นี่แล้วมันทำงานไหมอันนี้นี่
ทำพี่ปรับได้อยู่
โอเค
ปรับได้อยู่ ชุดนี้มาฝั่ง
สวิตช์สวิตช์หน่อย
โอ้มันทำโดยการเอาทิ้งเลยเหรอ
นี่กำลังเปลี่ยนแผ่นกรองที่ฐานซิลไลท์ ว่าเหมือนอัดอากาศไปแล้วก็มันไม่เข้า นี่ก็ประกอบ ตัวแผ่นกรอง ซิโอไลท์แล้วก็ ประกบเข้ากับตัว ถังออกซิเจนแทงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทดสอบ แรงดันลมแล้วออกซิเจนหน่อย ทำงานนี้เดี๋ยวนะ โอเค จากที่ความดันของตัว ปั๊มนะครับใช้ได้เรียบร้อยแล้วก็ เปลี่ยนซิโอไลท์แล้ว เปลี่ยนแผ่นกรองเรียบร้อยแล้ว ออกซิเจนอยู่ที่ 70 pressure อยู่ที่ 12 PSI เมื่อกี้เราวัดได้ 74% ออกซิเจน ทีนี้มาวัดตัวเปอร์เซ็นต์ออกซิเจน รอให้มัน อากาศเข้าตัวถังให้สมบูรณ์ ตัวนี้ก็จมน้ำมาเครื่อง อันนี้ก็ขยับมาละ 84 แล้ว ก็ดูแล้วก็ ใช้ได้ระดับหนึ่ง จากการจมน้ำมา อันนี้ประกอบเครื่องแล้วครับ อันนี้ตัวเล็กมากเลย เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเครื่องตัวนี้ ครับจะเห็นได้ว่า โฟ3 ลิตร <coughs> ตอนนี้ออกซิเจนได้ 65% เลยนะครับ ใช้มา 69 ชั่วโมง ออกซิเจนก็จะออกตรงนี้นะครับ